น่าอิจฉามาก นักร้องสาวดัง เผยความน่ารักหวานใจ หนุ่มชาวลาว อีกหนึ่งคู่รักที่มีโมเมนต์มุ้งมิ้งให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ระหว่างธัญญ่าอาร์สยามและอาโล เราจะเห็นว่าทั้งคู่ช่วยกันทำมาหากินสุดๆ จนลุ้นข่าวดี พากันสร้างเนื้อสร้างตัว โดยล่าสุดสาวธัญญาได้เปิดใจอัปเดตเรื่องความรัก โดยบอกว่า ตอนนี้ตัวติดกันตลอด เพราะมีงาน งานไลฟ์ขายของ ทุกคนก็ชอบดูอาโล พร้อมเผยความน่ารักของหวานใจว่า ช่วยกันทำมาหากินไม่เคยก้าวก่ายตน เอาเงินหน่อย แบ่งกันหน่อยไหม ตนจะเป็นคนถามเขาตลอดว่าเอาไหม แบ่งไหม เขาก็บอกว่าไม่เอา ให้เป็นของตนหมดเลย รอให้ตนพร้อมทุกๆด้าน อยากให้ตนปิดบ้านและปิดรถได้